จักรวาลกำลังเพิ่มขึ้น โลกกำลังเพิ่มขึ้น และเราไม่เคยมีประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงความถี่ดังกล่าว ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้มาก่อน วิญญาณจำนวนมากไม่มีความสามารถในการปรับให้เข้ากับความถี่ใหม่เหล่านี้ และวิญญาณจำนวนมากหายไปตามเส้นทางที่เขาเลือกเดินเพราะพวกเขาได้เลือกที่จะจากไป ขอให้เราอยู่ในความสงบและปล่อยให้พวกเขาจากไปในความรัก คนที่อ่อนไหวสามารถปรับตัวและสามารถสัมผัสกับอาการตื่นขึ้น ที่จะถูกผลักให้ตื่นรู้และปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่จำกัดกักขังเรา ออกจากเมทริกซ์โปรแกรมธาตุ สิ่งที่จำกัดเราด้วยความเชื่อที่ผิดๆ ที่โดนปลูกฝังตามกันมา ด้วยความกลัว ความเศร้า ความคิดเชิงลบ ทิฏฐิ อีโก้ อัตตาที่ครอบงำ บาดแผลความเจ็บช้ำ ความทุกข์จากการดิ้นรนทั้งการทำงาน การเงินและความรัก สุขภาพที่เสื่อมโทรม การทำลายตนเอง การเสพติด พฤติกรรม การโกหกตัวเอง หลงตามกระแสของสังคมแฟชั่น แห่งโลกมายา และสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ นิสัยที่ไม่ดี สถานที่ที่เป็นอันตรายต่างๆ เพียงเพื่อให้ได้แสงสว่างและความรักมากขึ้น ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งจักรวาล โลกทำให้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และแปลงร่างเพื่อสู่ต้นกำเนิดโลกใหม่ ต้องติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ต่อสู้เพื่อไม่ให้เหนื่อย ไม่พยายามฝืนกระแสน้ำ ปล่อยให้มันไหลไปตาม ให้มันไหลไปเพื่อชำระล้าง อาการตื่นขึ้นหรืออาการปลุกให้ตื่น อาจมีอาการปวดหัว นอนไม่หลับ เวียนศีรษะ เสียงหวีดในหูคล้ายอาการหูดับ อาการทั้งหมดเหล่านี้ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่การตื่นขึ้น หรือ awakening ของคุณ หรือไปถึงระดับใหม่บนเส้นทางของคุณสู่การตื่นรู้ พลังงานที่เพิ่มขึ้นและพายุสุริยะที่มายังโลกกำลังกำลังนำแสงจำนวนมากมาพร้อมกัน ซึ่งทำให้ร่างกายของเราได้รับข้อมูลจำนวนมาก และปล่อยข้อมูลจำนวนมากไปในทิศทางอื่น เรากำลังปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราจากกรรมนับพันปี และความทรงจำก่อนเก่าที่สะสมมาหลายภพ มีการเปลี่ยนทั้งระบบของร่างกายและจิตสำนึกใหม่ การเข้ารหัสใหม่ของ ดี เอ็น เอ ของเราให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้น แต่ร่างกายของเราไม่สามารถรับมันได้ทั้งหมดได้ในคราวเดียว ดังนั้นในระหว่างการเดินทางการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อันยิ่งใหญ่นี้ เรากำลังอยู่ในจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ ไม่มีวันหวนกลับไป ให้เราคิดเพียงว่าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามั่นใจและมีชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ให้เราดูแลตัวเองให้มากขึ้น ด้วยการพักผ่อน เราอาจจะมีอาการร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้น ต้อนรับน้ำตาของคุณเป็นของขวัญ และปล่อยให้พวกเขาไหลออกมาจนสุดทาง โดยขอการให้อภัยและให้อภัยกับตนเองและผู้อื่น ให้เขียนและสร้างสรรค์เพื่อเอาสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวคุณออกมา แสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา อย่าให้สิ่งที่เป็นลบอยู่ในตัวคุณอีกต่อไป โดยการเพิ่มการสั่นสะเทือนความถี่ที่สูงขึ้น เต้นรำร้องเพลง วาดรูป สร้างสรรค์งานฝีมือตามที่คุณชอบ โยกย้ายปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ เพื่อปรับจิตสำนึกใหม่ และดูแลสุขภาพของตนเองให้มากยิ่งขึ้น เพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าออกไป สร้างพลังงานที่ดีและบวกเข้ามาทดแทน เข้าหาธรรมชาติ เข้าเหยียบพื้นดินหรือพื้นทราย โดยการวางตัวของคุณไว้กับพื้นโลก เหยียบพื้นดิน พื้นหญ้า พื้นทรายด้วยเท้าเปล่า และเชื่อมต่อกับการสั่นสะเทือนของคุณ โดยการวางมือและวางเท้าของคุณบนพื้น ขอให้เขาดูดซับพลังงานเชิงลบของคุณออกไป และให้คุณเข้าหาน้ำ ให้คุณอาบน้ำและถูตัวเองด้วยเกลือสินเธาว์หรือว่าเกลือหิมาลัยสีชมพู เพื่อทำความสะอาดออร่าของคุณ อาบน้ำในทะเลมหาสมุทร ทะเลสาบ หรืออาบน้ำในอ่างด้วยเกลือ ขอให้คุณชำระล้างร่างกายของตัวเองด้วยน้ำ ชำระร่างกายของคุณให้บริสุทธิ์และชำระล้างพลังงานเชิงลบออกไป และดื่มน้ำดื่มเป็นจำนวนมากให้มากๆในทุกๆวัน โดยเป็นน้ำดื่มอัลคาไลน์หรือว่าน้ำบริสุทธิ์ น้ำแร่จะดีมากๆที่มาจากธรรมชาติ และให้คุณเข้าหาไฟโดยจุดเทียน จุดไฟในสวนของคุณ หรือจุดเทียนหอมและยอมจำนนต่อเปลวไฟ ด้วยวาจาหรือว่าการเขียน ทุกสิ่งที่ต้องออกมาจากตัวคุณ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวคุณเองจากมัน เข้าหาลมโดยการออกไปเดินเล่นและปล่อยให้ลมพัดผ่านตัวคุณจากฝันร้ายของคุณ ปล่อยให้โรคในตัวของคุณหนีคุณด้วยคำพูดที่ลมจะพัดพาไป โดยคุยกับเขา คุยกับลม คุยกับจักรวาล ให้โรคเลิกทรมานคุณ และให้ออกจากร่างกายของคุณไป ให้นำความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แสงสว่าง ความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสนุกสนานร่าเริงสดใส เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงสุด ให้ทิ้งทุกอย่างที่เป็นพลังงานด้านลบ หรืออะไรที่ทำให้คุณตกต่ำ และให้คุณออกหาแสงสว่างและพลังงานเชิงบวก ยิ่งเราทำตามแบบแผนนี้ อาการต่างๆก็จะเข้ามากระทบเราน้อยลง ยิ่งเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกชีวิตทุกสรรพสิ่ง และจักรวาลมากเท่าไหร่ การเดินทางของเราก็จะยิ่งน่ารื่นรมมากขึ้นเท่านั้น ให้คุณกล่าวคำขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณหัวใจที่ทำดีที่สุดในทุกวันนี้ และขอบคุณจักรวาลที่อยู่ในชีวิต และปล่อยให้ชีวิตเติบโตในตัวคุณเพื่อสร้างสรรค์และค้นหาประสบการณ์การเรียนรู้ ทุกอย่างที่ทำให้เรามีวันที่ดีในวันนี้ วันที่เราได้พบกับแสงสว่างและการตื่นรู้นั่นเอง โปรดจำไว้เสมอว่า ความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ จาก Boos Day